โอเคค่ะก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีกับคนทุกคนทุกท่านกันนะจ๊ะวันนี้ก็เรามีสูตรมาแจกให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะคุณโด วันนี้ก็มาแจกสูตรสล็อตกันนะจ๊ะคุณดูจ๋าเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมสล็อตกันนะจ๊ะนี่ ดูยังไงเหรอก็ดูอย่างงี้จ้านี่ตึกตึกตึกอยู่เห็นปะเออนี่ก็คือเปอร์เซ็นต์การแตกนะจ๊ะก็สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือได้แล้วนะคุณโอ้โหเกมนี้ก็คือเต็มร้อยเลยคุณดูจ๋า ต้นไม้เห็นโชคครับก็คือเต็มร้อยเลยจ้ามาเราก็ไปลงที่ต้นไม้เห็นโชคครับแล้วจ้า มา ร้อยขนาดนี้ต้องลองแล้วแหละคุณโอมา เข้าเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ วันนี้ก็มีทุนอยู่หนึ่งพันบาทนะคุณดูนะวันนี้ก็ขอไปกันเป็นสิบบาทแล้วกันนะจ๊ะคุณดูจ๋าว่าจะเป็นยังไง ว่ามันจะเป็นยังไงมาเออ มาสิบหมุนไปก่อนจ้าคุณดูจ๋า เอ้ยเฮ้ย โบนัส อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะไอเรางงแล้ว อืมคนดูเข้าเกมปุ๊บว่าสเกตุยมาแล้วนะสเกตุยหรือว่าโบนัสก็ไม่รู้ ก็มันเหมือนกันนั่นแหละ อ่าคนดูจังมันนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด โอ้ยลูกแม่ ลูกแม่เป็นไงอือ ตัวคุณมาแล้วเด้อเด้อยังไง เด้อน่ะเด้อโอ้โหคุณดู จังหวะนี้มาปะล่ะ มาพอยเออ มันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะมันก็จะเป็นต้นไม้ทองโอ้ย ตัวเงินตัวทองก็มาซะแล้วโอ้โหคนดู ตัวคุณก็มาแบบมามาเป็นไงสวยงามเก้าสิบเอ้ยห้าสิบเจ็ดโอ้ย เงินรวมนะอือห้าพันเจ็ดร้อยบาทมาไปจุกๆเลยนะจ๊ะคุณนุจ๋า ทีเดียวรู้เรื่องเลยอะโอ้โห ทีเดียวรู้เรื่องเลยอะ อ่ะยังไงจ้าวันนี้ไม่เก้าสิบเก้าบาทโอ้โห ลูกแม่ อะไรจะมาดีขนาดนี้จ้า โอ้ย เกินไปด็อกเตอร์ โอ้ยก้อนโตไปสามร้อยสิบสี่บาทคนโน จำวันนี้ไม่หรือเปล่าจ้าไม่แปดสิบบาทโอ้โหลูกแม่ ไม่เจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โห ไม่สามโอ้ยด้วยไม่สองพันหกสิบสองบาทคนดูจ้าไม่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ โอเค เงินรางวัล super mega นะจ๊ะคุณดูจ๋าสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท ยังไง ย ยังงงยังไงละกันนะจ๊ะเออ ไม่ยี่สิบเอ็ดบาทจ้า ไม่หนึ่งร้อยห้าบาทนะจ๊ะไม่ห้าร้อยหกสิบบาทคนดู โอเคไม่สองพันสามร้อยหกสิบสองบาทเยสเท่ว่ะ เยสเท่ว่ะคนดูจ๋าก้อนโตไม่สามพันหกร้อยแปดบาทจ้า เออเอออะไรจะมาดีขนาดนี้จ้า อะไรอะไรไม่หนึ่งร้อยสามบาทจ้าสาวยังไงไม่ห้าร้อยยี่สิบสองบาทไม่แปดสิบเอ็ดบาทจ้าโอ้ยมาแบบไม่หยุดไม่หยอกเลยนะจ๊ะ มาแบบไม่หยุดไม่หยอกเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าเออไม่สองพันเจ็ดร้อยบาทคนดู ก้อนโตมาเท่าไรจ้าคุณดูจ๋าสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท โอ้ยลูกแม่ก็คือแบบ โอ้โหแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะจ๊ะ โอเคจังหวะนี้ไม่เก้าบาทคุณดู เยเทไม่สามร้อยแปดสิบสี่บาทจ้าไม่หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเองแล้วก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วนะประเด็นนะคุณดูนะใครที่ อยากเล่นอยากตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะคุณดูจ้า คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วไปสอบถามแอดมินได้เลยนะจ๊ะคุณดู ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะคุณดูจ๋า อ่าดูสวยงาม โอเคมาขอต่อที่สิบหมุนละกันนะจ๊ะ ขอต่อที่สิบหมุนละกันนะจ๊ะคุณดูจ๋าโอ้โหมันจะยังไง มันจะยังงงยังไงเออไม่สามบาทจ้าไม่เจ็ดสิบบาทคนดู เยไทยไม่หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหลูกแม่ไม่สามร้อยเก้าสิบบาท โอเคไม่ห้าร้อยสามสิบอุ้ยเนาะ เนาะลูกแม่เป็นไงกันนะ super mega นะคุณดูนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาท โอเคเลยนะจ๊ะโอเคเลยนะจ๊ะเออไม่สามสิบ เยเทว่ะคนดูจ๋าไม่หนึ่งร้อยสิบสองบาท ไม่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเออไม่สองร้อยเก้าสิบสองบาท โอเคไม่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะจ๊ะ โอ้โหยังเรามา super mega นะคุณดูนะสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทโอ้โหลูกแม่คือแบบ คือแบบโอ้ยลูกแม่เนาะ วันนี้ก็ขอตอนนี้ขอตอนลาไปก่อนเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า